สวัสดีครับพี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ OKnitithep สวัสดีครับพี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ OKnitithep ครับคลิปนี้คุยถึงหนังเรื่อง MINARI นะครับ MINARI หนังอเมริกันหนังฮอลลีวูดที่พูดภาษาเกาหลีและอังกฤษไม่ใช่หนังเกาหลีนะครับเรื่องนี้คลิปนี้ไม่ได้คุยเรื่องโดราเอมอน Stand by Me ภาค 2 แต่ว่าตอนที่คุยเรื่องโดราเอมอน Stand by Me 2 นั้นเพื่อนกันตลอดไปเนี่ยเรายังไม่เห็นโปสเตอร์นี้เพิ่งจะได้โปสเตอร์มาใหม่ๆก็เลยเอามาอวดแล้วพอดีกับที่ MINARI ไม่มีโปสเตอร์นะครับ MINARI เนี่ยเข้าชิงออสการ์ทั้งหมด 6 รางวัล ก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมรางวัล นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ปีนี้ไม่เหมือนกับปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยพี่โอพูดได้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆว่า วาคีนฟินิกซ์จะได้รับออสการ์สาขาดารานำชายยอดเยี่ยมและ เรเน่เซลวิเกอร์จะได้รับรางวัลสาขาดารานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมซึ่งพี่โอพูดก่อนล่วงหน้า ก่อนที่ออสการ์จะออก2เดือนเดือน2เดือนเดือนเดียว แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นตอนนั้นพี่โอรู้สึกภูมิใจมากแต่ว่าตอนนั้นยังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครสนใจอยู่นะครับเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าพี่โอจะพูดถูกล่วงหน้าขนาดนั้นแต่ปีนี้พูดไม่ได้เลยเพราะว่าปีนี้ เราได้ดูหนังที่ได้เข้าชิงออสการ์น้อยมากหนังที่เข้าฉายในโรง จากรายชื่อที่ได้เข้าชิงออสการ์มีน้อยมากครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเดือนกุมภาเขาตัดถึงกุมภานะครับปีนี้เพราะว่าเลื่อนออสการ์มาจากกุมภาเป็นเมษา หนังในโรงภาพยนตร์มีน้อยมาก แล้วตั้งแต่ประมาณ2ปีก่อนแล้วล่ะที่เขาอนุโลมให้หนัง ภาพยนตร์ที่ฉายในโทรทัศน์ เข้ามาฉายได้คือที่เรียกว่าสตรีมมิ่งครับปีก่อนๆยังมีแต่ Netflix ปีนี้มีทั้ง Amazon มีทั้ง Apple TV มีทั้ง Hulu มีทั้งแบบหลายค่ายมากเข้ามาแล้วเราคนไทยซึ่งก็ไม่ได้มีโอกาสเป็นสมาชิกของช่องต่างๆเหล่านี้เราก็อดดูพี่โอเองก็อดดูไปหลายเรื่องนะครับจากเข้าฉาย MINARI เนี่ยเข้าฉายไปแล้ว2สัปดาห์แล้วแล้วก็ เรื่อง Promising Young Woman ที่จะฉายในสัปดาห์ต่อไป ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะได้รับรางวัลออสการ์หรือไม่ แต่จากการที่ได้ดูเรื่อง MINARI แล้ว MINARI จัดอยู่ในประเภท Drama นะครับ เรทของภาพยนตร์คือเรท PG-13 ที่อเมริกาเขากำหนดมา ส่วนในประเทศไทยก็เป็นเรททั่วไป หมายถึงว่าทารกก็สามารถดูได้ ความยาวหนังสูงมาก 1 ชั่วโมง 55 นาที แต่ไม่เป็นความยาวที่น่าเบื่อ ถึงจะเป็นหนังชีวิตอย่างเดียวก็ไม่น่าเบื่อครับ พี่โอสามารถสนุกตื่นเต้นกับทุกเหตุการณ์ของหนังเรื่องนี้ได้ตลอดเวลา คลิปนี้สปอยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จะไม่บอกจุดสำคัญที่จะทำให้สนุกในหนัง แต่จุดที่ทำให้เสียอารมณ์ในหนังก็มีบ้างเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะเคยได้อ่านแล้วว่าหนังจบสั้นเกินไป ทั้งที่ความยาว1ชั่วโมง55นาทีแล้วนะ แต่พี่โอยืนยันว่ามันไม่ใช่จบแบบไม่รู้เรื่อง จบแบบให้เราคิดได้ว่าต่อไปเรื่องจะเป็นอย่างไร ครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร พูดถึงเรื่องย่อก่อนนะครับ เรื่องย่อก็คือว่าที่เกาหลีเนี่ยจะมีคนอพยพไปอเมริกาอยู่พอสมควรจำนวนมากพอสมควร เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรามองเกาหลีเราเห็นว่าเกาหลีเป็นประเทศที่เจริญ ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใส มีเงินมีทอง ทันสมัยเทคโนโลยีต่างๆ หรือความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตดีมาก แต่ความเป็นจริงแล้วเกาหลีไม่เหมือนกับญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นนี่ความเจริญแผ่ไปทั่วทั้งประเทศ แต่เกาหลีเนี่ย คนจนก็ยังจนอยู่ คนปากกัดตีนถีบ คนยังแบ่งกันเป็นชนชั้นมากมาย แล้วพฤติกรรมของคนเกาหลีเองเนี่ย พี่โอมีเพื่อนมีน้องที่ไปอยู่เกาหลีและเล่าให้ฟังถึงคนเกาหลีอยู่บ่อยๆว่าพฤติกรรมของเขานี่มีความเฉพาะตัวคือเด็กต้องเคารพผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ก็สามารถกระทำการอะไรใดๆกับคนที่มีอำนาจ คนที่ไม่มีอำนาจ คนชนชั้นล่างเนี่ยได้ทุกอย่าง จะดุจะด่าจะตบจะตีได้หมดแล้วถ้าเราได้ดู Parasite เมื่อปีที่แล้ว Parasite นี่เป็นหนังเกาหลีแท้ๆที่ได้รับรางวัลออสการ์ปีที่แล้ว เป็นแชมป์ออสการ์ปีที่แล้วนะครับ ชนชั้นปรสิตน่ะ เราก็จะเห็นว่าชนชั้นล่างกับชนชั้นบนมาต่างกันมากขนาดไหน ทีนี้ชนชั้นล่างในเกาหลีเนี่ย ก็บางคนไม่มีทางออก ไม่มีช่องทางทำมาหากิน หรือว่าอยู่แล้วไม่สบายใจ ก็ไปสู่ประเทศเสรีนั่นก็คืออเมริกา อเมริกาเขาก็เปิดรับประชากรชาวเกาหลี ซึ่งประชากรชาวเกาหลีนั้นถือว่าเป็นประชากรที่มีคุณภาพ เป็นคนกลุ่มคนที่ขยันขันแข็ง และมีการศึกษานะครับก็คือเอามาแล้วประเทศเขาไม่เสียหายไม่เดือดร้อนเอามาเพื่อช่วยกันสร้างประเทศไม่เหมือนประเทศอื่นที่เขาอาจจะปิดรับ เกาหลีก็เข้าอเมริกาไปมากแล้วครอบครัวนี้ เริ่มต้นด้วยสามีภรรยาเขาก็ตัดสินใจไปที่อเมริกาอันนี้พี่โอยังไม่ได้สปอยเลยนะเพราะว่านี้เป็นเรื่องที่นอกเหนือจากเรื่องในหนังเรื่องในหนังมันเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไปที่ใช้ชีวิตที่อเมริกาไปอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็จะเริ่มสปอยตามเนื้อหนังแล้วนะครับ มีลูกชาย1คนลูกสาว1คนลูกสาวโตและลูกชายเป็นคนรอง ลูกสาวก็เป็นปกติดีเป็นเด็กฉลาดคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ฉลาด คนเกาหลีมีอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นพฤติกรรมชัดเจนนะครับทุกคนที่เคยสัมผัสเกาหลีทุกคนที่เคยดูหนังเกาหลีจะรู้ว่าคนเกาหลีนั้น มีอารมณ์คือเป็นคนที่อีโมมากจะ แสดงออกซึ่งอารมณ์อย่างไม่เคยปิดกั้นไม่เคยหยุดยั้ง คิดอะไรหรือรู้สึกอย่างไรก็แสดงออกเต็มที่สนุกก็หัวเราะ <laughs> แบบ ไม่สำรวม โกรธก็แบบ ยิ่งกว่านางเอกหนังไทยยิ่งกว่าตัวร้ายหนังไทย ตบตีก็ถึงมือถึงไม้เลยอ่ะ ยิ่งกระทำต่อคนที่อยู่ใต้อำนาจหรือลูกหลานตัวเองนี่แบบ คือแค่พี่ตีน้องก็สามารถตบหน้าหันได้แล้วนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเกาหลีเรื่องนี้เป็นหนังอเมริกันถึงผู้กำกับจะเป็นชาวเกาหลีนักแสดงนำหลัก4คนจะเป็นชาวเกาหลีหนังพูดภาษาเกาหลีแต่ไม่ได้ถ่ายทำที่ในประเทศเกาหลีหนังอยู่ในประเทศอเมริกาเป็นทุนสร้างจากสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมนะครับ สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนั้นมีในรางวัลออสการ์แต่สาขาภาพยนตร์ที่พูดภาษาต่างประเทศนั้นมีในรางวัลลูกโลกทองคำ เมื่อปีก่อนเราได้เห็นหนังเรื่อง Farewell ซึ่งพูดภาษาจีน ที่อควาฟิน่าได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม รู้สึกจะได้นะถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ แต่อควาฟิน่าได้แน่นอน เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมได้รางวัลลูกโลกทองคำ ไม่ได้เข้าชิงออสการ์สาขานี้เพราะว่ามันเป็นคนละสาขากัน คนละ คำจำกัดความกันภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมคือภาพยนตร์ที่พูดภาษาอื่นแต่เป็นภาพยนตร์อเมริกันก็ได้เป็นภาพยนตร์อังกฤษก็ได้ออสเตรเลียก็ได้ เรื่องนี้ได้เข้าชิงออสการ์6รางวัลหมายถึงMINARIแต่ไม่ได้เข้าชิงสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมเพราะไม่ใช่ภาพยนตร์ต่างประเทศ แต่ได้ของลูกโลกทองคำเพราะว่าเขาวัดเฉพาะภาษาไม่ได้วัดว่าสร้างจากที่ไหนนะครับก็เรียนให้ทราบตรงกันแต่MINARIได้รางวัลจาก ลูกโลกทองคำเพียงรางวัลเดียวเท่านั้นคือภาพยนตร์สาขาต่างประเทศพูดภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าลูกโลกทองคำจะเป็นเครื่องชี้นำออสการ์ก็ไม่แน่ใจว่า 6 รางวัลนี้ จะได้ออสการ์สักกี่รางวัลแต่ ปีที่แล้ว Parasite ก็จะไม่อะไรเลยในลูกโลกทองคำ ยังได้ออสการ์ตั้ง4รางวัล ก็น่าลุ้นนะครับเขาก็น่าลุ้นว่าคือคนส่วนใหญ่ได้ดูMINARIในโรงภาพยนตร์และไม่ได้ดูเรื่องที่เขาชิงเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะเชียร์เรื่องMINARIมากกว่าเรื่องอื่นที่เกาหลีเองเรื่องนี้ทำรายได้ณปัจจุบันที่พูดเนี่ยทำรายได้ไปแล้ว7ล้านเหรียญสหรัฐถึงแม้จะเป็นงานสร้างจากอเมริกา ที่อเมริกาเองทำเรื่องนี้ได้2ล้านเหรียญอีก1ล้านมาจากออสเตรเลียนะครับก็รวมแล้วได้เกิน10ล้านแล้วที่เหลือเศษต่างๆก็เป็นประเทศยิบย่อยรวมทั้งประเทศไทยด้วย ประเทศไทยน่าเสียดายมากโรงฉายรอบฉายน้อยมากครับ อาจจะต้องรอให้ได้รางวัลออสการ์ก่อนถึงจะกลับมาฉายใหม่แล้วก็จะได้โรงฉายเพิ่มเติม พี่โอพูดคลิปนี้โดยที่คุยเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย ต่างๆแต่จะไม่ลงไปที่เนื้อเรื่องเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นโดยผู้กำกับเองเขาเขียนไว้ล่วงหน้านานแล้วแล้วเขาก็ทำจนประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้สร้างเรื่องนี้ถ่ายทำเรื่องนี้โดยใช้เวลาเพียงแค่25วันเท่านั้นนะครับนักแสดงนำก็มีตัวหลัก4คนพ่อกับแม่อันนี้พี่โอขอสปอยนิดนึงว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็ทะเลาะกันประจำ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ชายก็มีความคิดเป็นผู้นำอยากจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุด แล้วผู้หญิงก็มีความคิด ที่ละเอียดอ่อน อะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่ มันดูแล้วว่าจะไปต่อไม่ได้ก็จะขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็จะไม่ลงรอยกันเรื่องนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาย้ายออกจากแคลิฟอร์เนีย เพราะว่าเขามีอาชีพดูตูดไก่นะครับ ตูดไก่เนี่ยจะดูตูดแล้วก็จะเห็นว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย แล้วเขาก็จะคัดเพศผู้ก็เอาไปทำลายทิ้งอันนี้ฉากนี้โหดมากพี่โอไม่ชอบเลย เพศเมียก็จะไว้คลอดไข่แล้วก็ไว้กินเนื้อต่อไป ก็ย้ายมาก็คือเรียกว่าเป็นแค่คนงานระดับลงคนโรงงานธรรมดาเท่านั้นแต่ฝ่ายชายอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะใช้ศักยภาพที่มีอยู่ อยากจะทำ สวนอยากจะทำฟาร์มก็ย้ายมาที่รัฐอาร์คันซอซึ่งในเรื่องเป็นอาร์คันซอแต่ว่าถ่ายทำจริงที่โอคลาโฮมานะครับ มีเนื้อที่เยอะเพราะว่าอาจจะราคาถูกและเจ้าของเดิมมีปัญหา มันเป็นที่ที่ไม่มีใครเขาซื้อ เขาก็เลยมาซื้อได้ในราคาถูก แล้วเขาก็พยายามพัฒนาที่ดินผืนนี้ พี่โอเล่าเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆที่เหลือ หลังจากนี้ตื่นเต้นหมด อันนี้แค่ต้นเรื่องนะครับ ไม่ได้สปอยอะไรมากเลย มาที่นี่ แล้วก็เมียก็ทำงานไป ผัวก็ทำฟาร์มไป มีผู้ช่วยคนหนึ่งเป็นนักแสดงฝรั่ง วิลแพตตันหรือ จำไม่ได้แล้ว ก็ นั่นแหละ ก็คือมีฝรั่งในเรื่องนี้น้อยมาก ระหว่างนั้นก็เกิดอุปสรรคต่างๆนานา มันก็ทำให้ครอบครัวระหองระแหง และลูกชายก็อยู่ใน อาการที่คือเด็กเป็นคนนี้เป็นเด็กขี้โรค ก็เลย น่าเป็นห่วงมากนะครับ ลูกก็ขี้โรค แม่ก็อยากพาลูกไปอยู่แคลิฟอร์เนีย เพราะว่าใกล้หมอและทันสมัยลูกก็จะได้เติบโตเป็นคนมีคุณภาพ ไม่ใช่มาอยู่บ้านนอกอย่างอาร์คันซอนี้ แล้วครอบครัวนี้ก็มีญาติอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นคือตัวแม่นี่เป็นลูกคนเดียวของ แม่เขา แม่ก็อยู่คนเดียวที่เกาหลีก็เลยรับแม่มาอยู่ด้วย พอแม่มาอยู่ด้วยเนี่ย อันนี้เท่าที่เราเห็นตัวอย่างแม่มีปัญหากับหลานก็คือลูกชายของครอบครัว เนี่ยแหละครับคือความสนุกของเรื่องปัญหาของยายกับหลาน สนุกมากจริงๆ ปัญหาของพ่อกับแม่เนี่ย พี่โอพูดแค่นี้ แต่ว่าปัญหาอะไรนั้นพี่โอไม่สปอยอยากจะให้ไปดูเองในโรงภาพยนตร์ เป็นหนัง ที่เข้าชิงออสการ์อีกหนึ่งเรื่องที่ดูได้สนุก แล้วถึงตอนจบใครจะบอกว่าจบห้วนจบสั้นจบง่าย แต่พี่โอก็ยืนยันว่า เราคิดต่อเองได้โดยง่าย แล้วก็คิดต่อไปในทางที่ ดีกับความคิดของเราได้นะครับ ไม่ต้องคิดต่อ คือเราสามารถคิดบวกก็ได้ คิดลบก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะคิด แต่พี่โอเป็นคนคิดบวกอยู่แล้ว ก็เลยคิดบวกให้หนังเรื่องนี้ พี่โอก็เลยถือว่าหนังเรื่องนี้จบแบบ happy ending ใครที่คิดลบก็อาจจะเป็นโศกนาฏกรรมเป็น tragedy ไปครับ เรื่องนี้ได้คะแนนจากนักวิจารณ์สูงมากเกือบ 90 เต็มร้อย จากประชาชนก็สูงมากให้เกือบ 88 เต็ม 10 นะครับ ส่วนตัวพี่โอก็ให้สูงมากเช่นกัน ให้ได้ 9 เต็ม 10 ครับ เพราะ หักไปนิดนึงก็ตรง พี่โอ ไม่ได้ชอบพฤติกรรมคนเกาหลีที่ ก้าวร้าวรุนแรง แล้วก็ไม่ชอบ เรื่องของ ไม่ชอบการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะคือพี่โอว่ามันโหดร้ายเกินไปนะครับ แล้วก็ แต่มันไม่ได้ปรากฏอะไรในหนังชัดเจนนะครับ แต่พี่โอรู้สึกว่าฉากนี้เขาก็ไม่น่าจะใส่มา มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึง ชื่อมีนารีเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเป็นญี่ปุ่นนะครับ มินาริอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ มีนารี มีนารีหมายความว่ามีผู้หญิง ไม่ใช่ครับ นั่นมันภาษาไทย <laughs> นารีแปลว่าผู้หญิง มีนารีเป็นชื่อพืชพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ มันสำคัญกับเรื่องมาก ไปดูเองว่ามันสำคัญอย่างไร และมันจะส่งผลต่อครอบครัวนี้อย่างไร มันสำคัญถึงขั้นเอามาตั้งเป็นชื่อหนัง ทั้งที่ความจริงมินารีเป็นพืชที่ไม่ได้สำคัญต่อชีวิตของชาวเกาหลีเลย ยังไม่เท่ากิมจิเลยด้วยซ้ำ แต่กิมจิมันเป็นของญี่ปุ่นนะ จนใครๆคิดว่ากิมจิเป็นของเกาหลี แม้แต่กระทั่งคนเกาหลีเอง คนญี่ปุ่นก็ลืมไปแล้วว่าเป็นของญี่ปุ่น ครับ อ่ะ พี่โอจบคลิปนี้สั้นๆแล้วกัน เพราะถ้าพูดมากไปก็จะสปอยนะครับ อาจจะได้คุยถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ถ้าเรื่องนี้เป็นแชมป์ออสการ์ประจำปี ก็ไม่แน่นะครับ พบกันในคลิปต่างๆครับ ถ้าไม่เจอไลฟ์ใหม่ เจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ 2 ครั้ง ถ้าไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้นะครับ กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ กดกระดิ่ง ถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆ พบกันในคลิปต่างๆ ถือป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยหรือสะสมภาชนะตามอัธยาศัย ถ้าต้องการซื้อ CD DVD สะสมนะครับ ที่ร้านข้างๆพี่โอมีร้านแถวบ้านห้างข้างบ้านเนี่ย ก็ฝากพี่โอซื้อได้พี่โอคิดค่าบริการและค่าจัดส่งเล็กน้อยเท่านั้นครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok พบกันในคลิปต่างๆครับ วันนี้บันทึกคลิปวันที่ 12 เมษายน 2564 ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วก็เลยใส่เสื้อลายดอก ขอบคุณเจ้าของเสื้อด้วยนี่ไม่ใช่เสื้อพี่โอนะครับ เป็นเสื้ออดีตคนรักสมัย 20 ปีที่แล้วครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ OKnitithep